สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะน้ำมีมีดนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้แล้วด้ามงาฝักงาแล้วด้าม ไม้ ฝักเขากวางนะคะ ทุกท่าน เขากวางนะคะ เขากวาง 100% เลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ น้ำจะมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะว่า มีดยุบต้นๆเล่มนี้นะคะ นี่ค่ะ ด้ามรวมฝักนะคะ ทุกท่าน 9 นิ้วกว่าๆเนาะนะคะ เฉพาะใบมีด 5 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีดเล่มนี้มีความเก่าแก่เนาะด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะเขา เจ้าของเก่าเขา ชำรุดนะคะ ทุกท่านตรงนี้เขาก็เลยปิดไว้เฉยๆนะคะ ปิดไว้เนาะแต่ก่อนก็จะเป็น เหล็กรัดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะรอยเหล็กรัดเนาะตอนนี้เขาก็เลยเอานี้มาติดไว้นะคะ แบบเดิมๆนะคะ ทุกท่านเขาไม่ได้ซ่อมนะคะ ถ้าซ่อมปุ๊บก็จะเป็นหวายรัดตอนนี้ก็จะเป็นมีดใหม่นะคะ ทุกท่านนะคะก็จะดูเป็นมีดใหม่เนาะ เล่มนี้มีดยุคต้นๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยสำหรับพกพานะคะ มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม้มงคลเนาะมารับชมข้างในกันค่ะ แห้งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ เก่าแบบเดิมๆเลยนะคะ ทุกท่านที่ น้ำได้มาอย่างไรก็จะให้ทุกท่านได้ชมแบบที่มาเดิมๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ใบมีดก็จะเป็นเลสนะคะ ทุกท่านเลยค่ะรัดด้วยทองเหลืองนะคะ รัดด้วยทองเหลืองเนาะเหล็กกลั่นนี้ตรงนี้นะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ แน่นค่ะ แน่นหนาสวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ใบมีดเป็นเลสนะคะ ทุกท่านเลยค่ะรอยมีลงคาถาจานรอยจานด้วยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ รอยจานพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ร่องเลือดแล้วร่องเลือดก็ลึกสวยงาม แล้วก็กระดูกงูนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ กระดูกดอกไม้ก็สวยนะคะนี่ค่ะ เสมาใบโพยุบต้นๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ป่าพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยนะคะถึงหลวงพ่อแน่นอนนะคะทานหลวงพ่อนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดยุบต้นๆนะคะ ทุกท่านไม่ต้องกลัวว่า ไม่ถึงหลวงพ่อนะคะ ถึงหลวงพ่อปลุกเสกแน่นอนนะคะนี่ค่ะ ดูความเก่าแก่ของเขานะคะ ทุกท่านนะคะ เก่าแก่มากๆแล้วใบมีดสวยนะคะ ใบมีดสวยมากๆเลยมารับชมเล่มที่2เนาะนะคะ นี่ค่ะ ด้ามรวมฝัก 9 นิ้วกว่าๆนะคะ เฉพาะใบมีดก็ 5 นิ้วนะคะ ทุกท่าน ด้ามงานะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดสองกษัตริย์ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะสองกษัตริย์นาคแล้วก็เงินนะคะ ตรงแม่นี่เงินนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่านไม้เนื้อแข็งเนาะนะคะ สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะนะคะ นี่ค่ะแห้งแกร่งเลยนะคะ นี่เป็นอาวุธของเทพเจ้านะคะเทพสตราจากนารายณ์นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดเล่มนี้สวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นอาวุธของเทพนะคะ รอยปิดก็สนิทเปี้ยเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะปิดด้วยเงินนะคะนะคะ ท่านใดสนใจมองหาเทพสตราจากนารายณ์อยู่นะคะ ทักทายมาหาน้ำได้เลยเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่3นะคะ ด้ามรวมฝัก9นิ้วเฉพาะใบก็5นิ้วนะคะเท่ากันเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ งาก็สวยฉ่ำนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นน้ำผึ้งเป็นลำเทียนเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะเนี่ยค่ะ นาคแล้วก็เงินเนาะในกรงกันนี้ก็ รัดด้วย เหล็กนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามค่ะเนี่ยค่ะเป็น ละเอียดมากๆเลยนะคะแหมเนี่ยค่ะ แหมป้องอ้อยแหมไข่ปลานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะปิดด้วยเงินนะคะทุกท่านนะคะเรามารับชมทั้งในกันเนาะนะคะแห้งแกร่งมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นมีด เก่าเก็บนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เล่มนี้น้ำก็ได้มาจากคุณยายเนาะคุณตาท่านป่วยติดเตียงแล้วท่านแก่อายุมากแล้วนะคะทุกท่านท่านจะเก็บตลอดนะคะสมัยที่ท่านยังเป็นยังแข็งแรงอยู่นะคะทุกท่านท่านก็จะพกของท่านตลอดนะคะไม่ว่าจะไปไหนมาไหนเนาะท่านรับราชการค่ะทุกท่านทุกวันนี้ท่านอายุมากแล้วนะคะเดินไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า คนเราเนาะแก่มาก็จะ นอนติดเตียงเดินไม่แข็งแรงนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ลูกหลานก็จะดูแลเป็นอย่างดีนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ รอยลงพระคาถาอาคมนะคะนี่ค่ะรอยเก็บนานไม่ใช่สนิมนะคะเป็นคราบไคลที่ เก่าเก็บนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นั่นเองนะคะณเมตตานะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ หน้าเมตตามหานิยมนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะสวยงามมากๆเลยหน้าเกี้ยวนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆทำมาหากินขึ้นการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองมีคนรักมีคน เมตตานะคะทุกท่านนะคะมีบุญบารมีนะคะ มีอำนาจมีบุญบารมีนะคะทุกท่านนะคะใครมีการค้าการขายมีออฟฟิศหรือว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะทุกท่านนะคะ อาจจะ หรือว่าเราจะพกเดินทางไปไหนมาไหนเนาะขับรถนะคะทุกท่านดึกๆดื่นๆหรือว่ากับ ต่างจังหวัดนะคะด้ามรวมฝัก11นิ้วนะคะเฉพาะใบ6นิ้วครึ่งกว่าๆนะคะทุกท่านนะคะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะยุบต้นๆเลยนะคะทุกท่านนะคะ นี่ค่ะยุบต้นๆเลยนะคะ ตรงนี้เป็นเขากวาง 100% นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามนี้เป็นเขากวางนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ จะสวยงามมากๆเลยสำหรับพกพาเนาะมีดเล่มนี้นะคะ ไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งไม้มงคลนะคะ ทุกท่านรัดด้วยเนี่ยค่ะอลูมิเนียมเนาะนี่ค่ะยังเก่าเดิมๆอยู่เลยนะคะ ทุกท่านมีดเล่มนี้นะคะ เรามารับชมข้างในกันค่ะ นะคะ แห้งไม้หนามากๆเลยเล่มนี้นะคะ นะคะ ด้ามเป็นเขากวางนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ แน่นเปรี้ยเลยนะคะ มวลสารหรือว่าเกศาหลวงพ่อจะอยู่บรรจุอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เอาไว้ทำพิธีนะคะปลุกเสกนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สันก็จะหนามากๆเลยนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ เป็นลายนาคเกี้ยวนะคะ นาคสมพงษ์เนาะนะคะณเมตตานะคะณเมตตามหานิยมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ลอยลงพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ใบมีดก็ใบมีดเก่าแก่ใบมีดเป็นผสมเหล็กน้ำพีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ใบมีดมีพุทธคุณในตัวเนาะเหล็กที่จะเอาไปตีหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นดำๆเงาๆแบบนี้นะคะ ทุกท่านเป็นเหล็กน้ำพีผสมนะคะ ถ้าดำเมี่ยมดำเงาเลยก็จะเป็นเหล็กน้ำพีโดยตรงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดแต่ละเล่มสมัยก่อนนะคะ ทุกท่าน ไม่ว่าตะปูวานอนหรือว่าเหล็กน้ำพีหรือว่าเป็นสิ่งที่มงคลนะคะเขาจะเอาไปเผาแล้วเอาไปตีหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์หรือโทรตรงมาก็ได้ค่ะ มาพูดมาคุยกันได้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้ค่ะ ให้นำวิดีโอเพิ่มเติมให้ดูได้นะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ